สวยเดิมการันตีได้ใหม่สะอาดล้อแม็กสี two-tone มาพร้อมยางมิชลินปี 2022 และที่สำคัญของเราแถมพรมกระดุมให้รอบคันเลยจ้า Toyota Altis ใครๆก็ชอบและใช้กัน เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันคันนี้กันเลย ไฟหน้าแบบไฮโดรเจนโคมสวยใส ล้อแม็กสี two-tone มาพร้อมยางมิชลินปี 2022 สวยเดิมการันตีได้ และดูฝากระโปรง ใหม่สะอาด แถมยังมีป้ายมอก.ครบทุกจุด คันนี้ไม่ต้องใช้ไข แค่กดปุ่ม Push Start พวงมาลัยใหม่ร่องรอยใช้งานน้อยมาก มีมัลติฟังก์ชันให้พร้อม คอนโซลหน้าสีเบจตัดดำเข้ารูปได้ลงตัว เบาะหนังใช้งานน้อยมาโทนสีเบจเข้ารูปได้ลงตัว และที่สำคัญของเราแถมพรมกระดุมให้รอบคันเลยจ้า ด้านหลังกว้างนั่งสบายที่สำคัญมีที่เสียบ USB ให้ถึง 2 ช่องเลยจ้า ไฟท้ายเป็นแบบ LED ส่องสว่างได้ดีและที่สำคัญเข้ารูปได้สวยมากๆเลยจ้า คันนี้เป็นระบบ keyless นะคะลูกค้าขาเปิดท้ายง่ายๆแค่กดปุ่ม ว้าว และที่สำคัญภายในกว้างมากๆ บรรจุของได้เยอะพ่อบ้านแม่บ้านหรือคนไหนที่ใช้ Altis รีบจับรีบจองได้เลยจ้า รถสวยขนาดนี้ ราคาวันนี้ปี 2018 เครื่อง 1.6G ประหยัดน้ำมันโคตรๆแถมยังประหยัดเงินให้คุณอีกวันนี้คุณจับจองคันนี้ได้เลยในราคาที่ 429,000 บาท รีบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมนะคะ เบอร์ด้านล่างติดต่อมาได้เลยจ้า